โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมารีวิวอัปเดตในส่วนกิจกรรมสายฟรีรับท่าทางฟรีๆนะครับแล้วก็จะมีของฟรีอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายรวมถึงกระเป๋า นะครับผมกระเป๋าอะไรเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรรับยังไงนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวตอนนี้อัปเดตจากทางแฟนเพจ Garena Free Fire Thailand เป็นที่เรียบร้อยย้ำว่าเป็นเซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสามารถไปดูในเพจได้เลยตอนนี้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยพี่ก็เลยอัปเดตให้แบบจวดๆเหมือนเดิมนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อช่วงสี่โมงที่ผ่านมาเนี่ยพี่ก็รีวิวในส่วนรับตัวละครฟรีไปนะครับคอนเทนต์ตัวนี้เพิ่งมาพี่ก็เลยอ่ะทำต่อกันเลยละกันเนาะแล้วก็จะลงคลิปสั้นต่อแล้วก็ตอนนี้พี่ลงคลิปใน TikTok แล้วนะครับใครอยากดูสามารถเข้าไปดูได้เลยแล้วก็พี่ขอประกาศนิดนึงสำหรับเรื่องของใครอยากใครสายไฮไลท์นะครับสำหรับสายไฮไลท์ on ทง on tour นะครับมา on tour ช่องพี่ได้เลยนะครับใน TikTok พี่มีแจกเพชรด้วยนะครับจะเป็นคนดังไม่ดังอายุอะไรเท่าไหนมาเลยครับผมอายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดครับเข้ามาเลยนะครับถ้าใครถึงคิวที่กำหนดพี่ก็จะแจกเพชรให้เลยนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอรีวิวในส่วนกิจกรรมรวมๆกันดีกว่านะครับว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอพามาอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ Elite Pass ซีซั่นนี้นะครับนี่ นะครับใครที่ยังไม่ได้มาจัดเนี่ยรีบๆมาจัดเลยบอกเลยว่าซีซั่นนี้เนี่ยชุดสวยมาก นะครับผมนี่เป็นชุดนี้ชุดผู้ชายนะครับนี่เป็นไงเออแล้วก็จะมีชุดผู้หญิงนะครับชุดผู้หญิงอยู่ไหนวะ เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ ชุดผู้หญิงนี่ไงชุดผู้หญิงก็ประมาณนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับใครที่ยังไม่เลื่อนขั้นนะครับรีบมาจัดกันเลยนะครับเดี๋ยวจะหมดซีซั่นนี้ก่อนนั่นเองนะครับทีนี้ เดี๋ยวพี่ขอพามาอัปเดตในส่วนกิจกรรมใหม่นะครับล่าสุดเลยก็จะเป็นชุดนี้นี่อยู่ในส่วนตู้ อี โว นะครับผมอ๋อตู้ อี โว ใหม่ล่าสุดนะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับมีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะครับมีสีแดงสีม่วงนะครับผมแล้วก็สีขาวนะครับนี่สีขาวปนแดงนะนะครับนี่นะมีชุดชายชุดหญิงนะครับนี่นะครับผมนะชุดสีแดงเนี่ยก็คือใช้พิมพ์เขียวสามลูกแก้วอีกเจ็ดนั่นเองนะครับประมาณนี้ นะครับส่วนสุ่มก็อยู่ตู้นี้แหละนะครับทีนี้มีอะไรอีกนะครับแล้วก็จะมีตู้ diamond นะครับตู้ diamond ชุดนี้เฮ้ยพี่มียี่สิบเจ็ดใบขอจัดหน่อยละกันเผื่อมันออก เผื่อดวงดีเฮ้ยทีเดียว อ้าว โอ้โหคุณหลอกดาว นึกว่าได้โอ้โหตกใจหมดเลยไปต่อครับมา โอ้โหแล้วไม่ออกไงแล้วเกลือไง แล้วเกลือไงเหลืออีกแปดใบขอกดรัวๆ อีกแปดใบขอกดรัวๆครับ อีกแปดใบขอกดรัวๆอีกแปดใบ มาดิ อีกสองใบสุดท้ายมาดิ มาดิ โอ้โหไม่ออกได้อีกใบหนึ่งปะได้อีกใบหนึ่งมา ใบสุดท้ายโอ้โห เค็ม เค็มปี <laughs> แล้วก็จะมีตู้นี้ตู้ปืนตู้นี้นะครับเป็นปืนกระบอกใหม่เลยนะครับไอพี่มีสามสิบหกใบแล้วพี่มียังอ้าวได้จัดครับผมงานนี้จัดรัวๆเฮ้ยทีเดียว อ้าวโอ้โหนึกว่าได้อะไร โอ้ยโอ้ยได้ถามวันมากระบอกหนึ่งนะเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะสิบใบพี่อ่ะเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะน่ะ เฮ้ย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 หมดหมดงบเหลือหกใบ เหลือหกใบ มาดิเฮ้ยเมื่อกี้ได้ถาวรปะให้ดูไม่ทันรีบเกิน มา เฮ้ยต้องมาแล้วแหละ เรียบร้อยเฮ้ยอย่าบอกนะใบสุดท้าย ใบสุดท้ายปะเฮ้ยเกือบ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 ใบสุดท้ายโอ้โหโอเคเรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็ มีอะไรอีกอะไม่น่าจะมีอะไรละก็มีตู้ อีโว แล้วก็มีตู้ diamond ตู้ปืนประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นก็กิจกรรมใหม่เหมือนกันอย่างเช่นท่าทาง top up นะครับเติมครบสามเก้าเก้าคือรับท่าทางไปเลยแล้วก็จะมี skin มีดนั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวพี่ดูในร้านค้าก่อนมีกิจกรรมอะไรมาใหม่อีกเข้าๆมานี่แหละแล้วก็จะมีหัวขาวนะครับมีถึงวันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบสองรีบๆมาจัดกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมหัวขาวนะครับนี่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 เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะกำลังโหลดนี่ก็จะเป็นร้านค้าลัคกี้นั่นเองนะครับนี่ในราคาสองเก้าเก้าเท่านั้นเองโอ้โหถูกจัดๆนะบอกเลยว่าถูกจัดๆนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับท่าทางฟรีๆเป็นท่าทางไหนแต่พี่จะเปิดท่าทางให้ดูก่อนนะครับสำหรับท่าทางตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ในส่วนท่าทาง เป็นแถบ เป็นขอบน้ำเงินนะขอบน้ำเงินขอบน้ำเงิน ท่าทางไหนวะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะท่าทางนี้นะครับนี่ อ่าท่าทางนี้เลยนะครับที่จะได้ฟรี นะครับเป็นท่าทางตัวนี้นะครับท่าทางตัวนี้เลยนะครับทีนี้กิจกรรมเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะครับก็จะเป็นแบนเนอร์หลุดมาจากเพจเลยนะครับนี่นะก็จะเป็นแมตช์สุดพิเศษนะครับของเหล่าผู้เข้าแข่งขันนะครับที่ขึ้นชื่อว่าเรื่องโนหนึ่งนั่นเองนะครับรับชมไลฟ์สดการแข่งขันในวันที่ยี่สิบที่จะถึงนี้เวลาสองทุ่มนะครับรับชมได้ทางเพจ Facebook หรือว่าทาง YouTube Garena Free Fire Thailand เลยนะครับแล้วก็อีกแบนเนอร์นึงเนี่ยที่หลุดออกมานี่นี่ล่าสุดเลยแบนเนอร์ตัวนี้นะครับเอ็งเห็นข้างล่างปะเอ็งเห็นข้างล่างปะ นี่ของรางวัลพบกับกิจกรรมแจกของรางวัลฟรีนะครับย้ำว่าฟรีนะดูนี่ ฟรีครับผมก็จะมีกล่อง skin ปืนนะครับมีกระเป๋านะครับแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางเมื่อกี้ที่พี่เปิดให้ดูนะครับมีตั๋วนะครับแล้วก็จะมีหูฟังมีกระเป๋าเฮ้ย มีหูฟังด้วยโคตรอยากได้เลยโคตรอยากได้เลยนะครับผมก็จะมี อ่ายูทูบเบอร์นะครับผมโอ้โหดูดิมีนักแข่งด้วยโอ้ยเอาจัดเลย นะครับวันที่ยี่สิบนะครับจดไว้เลยใครที่กลัวจำไม่ได้นะครับวันที่ยี่สิบเวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับวันที่ยี่สิบวันอะไรเอ่ยเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะวันที่ยี่สิบวันพุธนะครับวันที่ยี่สิบวันพุธเวลาสองทุ่มนะครับรอกันได้เลยนะครับก็จะเป็นการไลฟ์สดการแข่งขันเองนะครับมีแจกของฟรีด้วยก็เป็นท่าทางตัวนี้ นี่นะครับเป็นท่าทางตัวนี้เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนี่เวลาเต้นประมาณนี้ นี่อย่างเท่นะครับหรือว่า ใครมีแล้ว คอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะส่วนตัวพี่ก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าพี่ได้เนี่ยก็คือจะเอาอย่างอื่นละกันนะครับแต่พี่ไม่รู้ว่าจะเล่นกิจกรรมแบบไหนนะครับแต่ต้องรอ gm มารีวิวในส่วนนี้นะครับอาจจะเป็นแจกเป็นโค้ดอาจจะเป็นแจกเป็นยอดคนดูครบเท่านู้นเท่านี้นะครับแจกท่าทางฟรีถาวรนะครับแจกกระเป๋าแจกตั๋วประมาณนี้อันนี้พี่เดานะนะครับคนดูครบเนี่ยพี่เดาแต่ว่าตั๋วเนี่ยไม่แน่อาจจะแจกเป็นโค้ดหรือว่ายังไงเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งละกันนะสำหรับกิจกรรมแจกของฟรีนะครับท่าทางฟรีๆนั่นเองนะครับก็ต้องรอกันได้เลยสำหรับกิจกรรมนี้เนาะคร่าวๆพี่ก็รีบมาอัปเดตประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวพี่ไป stream ดีกว่านะครับใครที่อยากได้เพชรตอนนี้รีบตามมาตอนนี้เลยนะนะครับพี่ stream ใน TikTok นะครับ stream สายไฮไลท์นะครับ stream สายไฮไลท์ใครคิดว่าตึงๆเม็ดเดียวแตกเม็ดเดียวตึงอะไรเงี้ยเข้ามาเลย นะครับเข้ามาเลยเดี๋ยวก็ถ้าใครตึง มากๆเนี่ยเดี๋ยวพี่พิจารณาเป็นพิเศษที่จะเอาคัดคัดเข้า clan นะครับตอนนี้เนี่ยสาขาหนึ่งเนี่ยพี่ก็ยังว่างอยู่นะครับสาขาหนึ่งว่างอยู่ประมาณโอ้หลายคนนะเนี่ยว่างอยู่หลายคนเลยนะครับแต่พี่จะรับเพิ่มหน่อยละกันหน่อยละกันนะครับใครที่อยากเข้าเข้ามาใน stream TikTok พี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ TikTok ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับอย่าลืมเข้ามาดู stream กันด้วยนะครับก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกับคำว่า สวัสดีครับผม